ยังนี้เดิมเออดิทำอะไรอีนันะก็เอออ่งงุนเหออ่งง ouais ุนอาง้าซีซีกับเออเลยเดี๋ยวย่ชิมงานเรอองงุนเขาเดินน่ะเราให้พรนึงมาเอออ่างงุนเดิงานเหรอหอเนือมาซีอันีอันนี้ผู<だ>้เมืองนั้นนี้ผู้เมืองเหรอเาดิมาหองเออเอาดุงาละยังนี้เดี๋ยว拉萨เขาย่ชาเลยย่ชาเอย่ชินหนึ่เซีชินหน่งน่ะโย่อโบโบมาบงาให้อาณาดูหิมเชื่องาเลยอ่ะโบนะเขาลูกหิมล่ะนะ အမေခုပ <noise> ြန်လာငါဟိုနာကော်ဖီဖျားငါလေဟောဖျားဖျားညာယူမဟိုနာနီထက်ကျငါယန်နီတို့ဟိုလိုဟစီထဲသာလဲငါလေအခွန်လို့ထဲကျထားလဲမအကြေပဒမီနေနာအခွန်ဟိုယောတော့တူထားจีนနာအစီမစီမူလေအေဂျီလေသမင်းအခွန် theta ဟိုနာနီယထက်ကျငါလေယောတီယောတော့တဲ့ထက်ကျောင်းနေတီအခွန်တီခွန်တဲ့ယဘီစုံဝဟိုလို誒အဘောနာယောခွန်အစီယောမစီမူနာလေဩ 后面啊个阿是开冇我人伊的。